สวัสดีครับ ผมอาจารย์อนุพงศ์เจริญมิตรนะครับ อาจารย์ประจำคณะ Digital art มหาวิทยาลัยรังสิตงาน Symposium นะครับ เป็นนิทรรศการ สร้างสรรค์ที่อยู่ในรูปแบบผลงานวิชาการนะครับ เป็นนิทรรศการระดับนานาชาติของมหาวิทยาลัยรังสิตผลงานที่ผมได้เผยแพร่ในนิทรรศการนะครับ ชื่อว่า The Dust of commemoration นะครับ ภาษาไทยก็แปลว่าละอองของห้วงคำนึงนะครับ ก็เป็นผลงานที่ได้ทุนสร้างสรรค์ศิลปกรรมศิลป์พีระศรีครั้งที่ 20 นะครับ ก็สนับสนุนในแง่ของทุนเพื่อที่จะให้ดำเนินโครงการนะครับ แล้วก็ได้จัดแสดงไว้ที่หอศิลป์เจ้าฟ้านะครับ คราวนี้ผมก็ได้เอาผลงานที่ได้รับทุนเนี่ย มาเผยแพร่มานำเสนอมาอีกครั้งหนึ่งที่ Symposium นะครับนิทรรศการของมหาวิทยาลัยรังสิต
ป้าออกมาก่อน ประมาณเดือนหนึ่งได้ แต่ป้าก็ไม่คิดจะไปไหนหรอก กลัวไม่ได้กลับบ้าน เวียงจันทร์ไม่เหมือนกับกรุงเทพ มีที่ขายของมีอะไรอย่างนี้นะ แม่เราเนี่ยมาหางานไง เหมือนคนไทยที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วมาอยู่ในกรุงเทพเนี่ย แต่รู้ว่าบ้านเกิดของเขาเนี่ยอยู่ที่คีนาคนั่นแหละที่เขาเรียกคีนาคอยู่ที่ใกล้ๆกับคอนประเพงอ่ะ เกือบจะถึงริวผีอ่ะ จนทุกวันนี้ป้ายังไม่รู้เลยว่าญาติพี่น้องเขาอยู่ที่ไหนบ้าง
ก็ แนวความคิดของผลงานนะครับก็ เป็นการขยายพื้นที่ของความทรงจำของผมที่มี ต่อคุณแม่ในฐานะที่เป็นคนลาวที่ อพยพมาจากประเทศลาวในช่วงปีพ.ศ. 2518 คราวนี้ สิ่งที่เราสนใจแล้วเราเอามาทำ ในโครงการนี้ก็คือว่ามันเป็น เรื่องราวที่เราไม่เคยรู้แล้วก็คุณแม่ไม่เคยเล่า นะครับคราวนี้ในแง่ของการที่ เราเอามาสร้างสรรค์ผลงานเนี่ยเราก็ได้ ไป สัมภาษณ์คุณลุงกับคุณป้าสองท่าน ที่เดินทางมาจากประเทศลาว ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับคุณแม่ในปีพ.ศ. 2518 นะครับเพื่อที่จะเอา บทสนทนาเอาเรื่องเล่าพวกนี้ มาขยายพื้นที่ของความทรงจำแล้วก็เอาจินตนาการพวกนี้ มาสร้างภาพให้มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะถ่ายทอดเป็นผลงานนะครับอันนี้ผลงานที่มันเกิดขึ้นมันก็เหมือนกับเป็น อนุสรณ์แห่งความทรงจำของผมที่มีต่อคุณแม่ในเรื่องที่เราไม่เคยรู้จัก นะครับซึ่งความน่าสนใจของความทรงจำที่เราพยายาม เดินทางเข้าไปในพรมแดนเหมือนเป็นพรมแดนของความทรงจำเนี่ยมันคือ มันทำให้เรา รู้สิ่งที่เราไม่เคยรู้นะครับ เราเห็นในสิ่งที่เรา ไม่เคยเห็นในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็เป็นพื้นที่ที่เราคาดเดาไม่ได้ว่าเราจะเจออะไร บางเรื่องเรา มันก็กระอักกระอ่วนใจที่จะรู้นะครับแต่ว่ามันก็มีคุณค่ามากพอที่เราจะ สร้างสรรค์มันหรือว่าทำมันให้ปรากฏให้ชัดเจนขึ้นคราวนี้ ในตัวผลงานมันเป็นวิดีโอ installation นะครับมันก็ จะมีวิดีโอ2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นส่วนของคล้ายๆกับภาพยนตร์สั้นที่เล่าเรื่องประมาณหนึ่งนะครับโดยที่ตัวภาพเนี่ยเราก็ได้ ขออนุญาตใช้มาจากช่างภาพ สารคดีชื่อว่านอร์แมนพีแกมนะครับก็ เอาภาพสารคดีของประเทศลาวในปี 2518 เนี่ย มาผ่านกระบวนการบางอย่างในการสร้างภาพ เพื่อที่จะให้แปลงภาพสารคดีเนี่ยเป็นภาพในจินตนาการของเราแล้วก็เอาไป ลำดับภาพใหม่ให้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนที่มันเป็นละอองหรือว่าเป็น element ของฝุ่น ที่มันเกิดขึ้นจากการถ่ายทำ ซึ่งฝุ่นเนี่ยมันเป็นฝุ่นที่มองไม่เห็นนะครับแต่ว่าเราใช้เทคนิคของการจัดแสงเพื่อที่จะ ถ่ายละอองฝุ่นที่มันลอยอยู่ในอากาศที่มองไม่เห็นเนี่ยให้มันปรากฏขึ้นเป็นภาพเคลื่อนไหวเราก็เอาสองส่วนนี้ มาติดตั้งมาจัดวางในนิทรรศการนะครับเวลาผู้ชมเข้ามาดูในนิทรรศการเนี่ย ก็จะเห็น เหมือนเป็นวิดีโอส่วนหนึ่งที่คล้ายๆกับหนังเล่าเรื่อง แต่ก็ไม่ได้เล่าเรื่องซะทีเดียว กับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นฝุ่น ซึ่งฝุ่นเนี่ยมันจะฉายภาพไปในสกรีนที่มันเป็นโปร่งแสงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเดินเข้าไปใน space เนี่ยเราก็จะเห็น element หรือว่าเห็นละอองของฝุ่นเนี่ย ในหลายๆระนาบ ในขณะเดียวกันละอองของฝุ่นเนี่ยมันก็จะกระจายไปใน space นะครับรวมไปถึง ผู้ชมในขณะที่ดูเนี่ยก็จะมี element หรือว่ามีละอองของฝุ่นบางส่วนเนี่ยกระทบที่ตัวผู้ชมเมื่ออยู่ใน space ครับผม